อาจจะได้จื่อได้เนาะถามว่าจื่อบ่จื่อบ่บ่จื่อจักเทื่อ
หมากพร้าวนาไซปิ้งไก่นาป่งเหล้าขาวเมืองคงรำวงสาละวัน นี่คือคำขวัญประจำแขวงสาละวันณวันนี้มีทั้งปิ้งไก่นาป่งและก็เหล้าขาวเมืองคงอยู่บ่อนเดียวกัน นี่คือร้านตุ๊กตานาป่งร้านตุ๊กตานาป่งเพิ่นขายอีหยังล่ะขายปิ้งไก่ล่ะครับปิ้งไก่นาป่งนะครับปิ้งไก่นาป่งคันอยู่ประเทศไทยก็เป็นโอท็อปห้าดาวประมาณเดียวกันกับไก่ย่างเขาสวนกวางไก่ย่างบ้านแคนและก็ไก่ย่างวิเชียรบุรีถ้าท่านเดินทางมาเมืองคงเซโดนคันบ่ได้กินปิ้งไก่นาป่งแปลว่าท่านเดินทางมาบ่ฮอดส่วนหมากพร้าวนาไซนั้นบ่อนสามแยกบ้านนาป่งบันนี้ต้องเลี้ยวขวาไปทางแขวงสาละวันจะไปผ่านบ้านนาไซซึ่งขายหมากพร้าวนะครับบ้านนาไซอยู่ระหว่างเส้นทางบ้านนาป่งจะเข้าไปยังแขวงสาละวันส่วนบ้านนาป่งนี่อยู่เมืองคงเซโดนแขวงสาละวัน การไปเมืองคงเซโดน ตรงจากปากเซไปทางเดินบินหรือสนามบินหกสิบห้าหลักจะถึงเมืองคงเซโดนส่วนบ้านนาป่งนั้นเลยเมืองคงเซโดนมาอีกห้ากิโลเมตรหรือห้าหลักสินค้าที่ขึ้นชื่อของบ้านนาป่งได้แก่ไก่ย่างนาป่งที่เห็นอุยุอายะในตะกร้าสีดำวันนี้ผู้ใดหูจักว่ามันเป็นหยังบอกข่อยแน่ข่อยหูแต่ว่ามันเป็นสมุนไพรนะครับใส่ดองเหล้าวันนั้นต้มหรือดองเหล้าเป็นสมุนไพรใส่รักษาโรคบางชนิดร้านตุ๊กตานาป่งตั้งอยู่ร้านแรกเบื้องขวามือถ้าวิ่งจากเมืองคงเซโดนไปยังบ้านนาป่งนะครับเพิ่นอยู่ฝั่งที่เฮาวิ่งรถจอดรถอยู่พอดีเนื่องจากว่ารถที่สปป.ลาวเพิ่นวิ่งอยู่ทางขวานะครับร้านนี้จะอยู่ด้านขวามือร้านแรกเมื่อเข้าบ้านนาป่งมาเฮาเห็นแล้วเฮาก็จอดตะลึงกับน้ำขาวๆอยู่ในถังอยู่ในขวดร้านตุ๊กตานาป่งที่เป็นขายไก่ย่างหรือปิ้งไก่นาป่งบ่นี้เป็นชื่อเจ้าของร้านนะครับส่วนผู้ที่มาซอยเสือเหลืองๆเสือสีส้มๆอยู่นี่ก็คือคุณพ่อของเพิ่นกับคุณแม่มาซอยแล้วก็พี่ชายแล้วก็พี่สะใภ้มาซอยส่วนตัวของเรานั่นคุณตุ๊กตาเจ้าของร้านเพิ่นก็ไปทำธุระที่บ้านของเพิ่นยังบ่ได้ออกมาร้านตอนแรกเฮาก็สั่งไก่ย่างไปหนึ่งโตนะครับโตหนึ่งราคาเก้าหมื่นกีบเพื่อพิสูจน์คุณภาพเพื่อพิสูจน์รสชาติแล้วก็พิสูจน์ราคา เฮาก็เลยสั่งไปอีกหนึ่งตัวในราคาเดียวกันคือ เก้าหมื่น กีบ เก้าหมื่น กีบถ้าคิดเป็นเงินบาทของไทยเป็นเงินอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบสามบาทเมื่อเทียบใส่อัตราการแลกเปลี่ยนเมื่อที่เฮาเดินทางไป หกเจ็ดห้านะครับต่อหนึ่งบาทหกร้อยเจ็ดสิบห้ากีบต่อหนึ่งบาทในมื้อนั้นมื้อเฮาเดินทางไป ปลายเดือนตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดในขณะที่เฮานั่งกินยังบ่อิ่มบันถอร้านข้างๆกันเห็นคนท้องถิ่นขับรถมาซื้อนะครับเพิ่นให้เงินหนึ่งแสนมาแล้วก็เพิ่นก็ให้ไก่ไปตัวหนึ่งแล้วก็ให้เข้าไป สิบพันกีบหรือ หนึ่งหมื่น กีบนั่นล่ะเพิ่นก็ทอนไปให้อีก หนึ่งหมื่น กีบก็แปลว่าไก่ตัวละ แปดหมื่น เข้า สิบพัน ก็เป็น เก้าหมื่น นะครับแต่มันก็สรุปบ่ได้ดอกแต่ว่าเห็นเพิ่นซื้อขายกันแนวนั้นเพิ่นเห็นเห็นเอาเงิน หนึ่งแสน กีบให้แล้วเพิ่นก็ทอนมาแบ่ง หนึ่งหมื่น กีบทอนมาหนึ่งแบ่งก็แปลว่าไก่นั่น แปดหมื่น แล้วก็เข้านั่นอีกไก่มันอาจจะตัวน้อยก็ได้เพิ่นก็เลยขายให้กัน แปดหมื่น อีกประเด็นหนึ่งก็คือคนท้องถิ่นขายในราคา แปดหมื่น ส่วนนักท่องเที่ยวต้องราคาพิเศษพิเศษแบบก๋วยเตี๋ยวขายให้ เก้าหมื่น ที่ร้านตำบักหุ่งเฮาสั่งแม่ค้าว่าเอาแซ่บๆแต่ว่าจริงๆแล้วเฮาก็สั่งตำบักแตงนั่นแหละครับกินกับไก่ย่างหน้าปงมื้อนั้นปิ้งไก่หน้าปงบัดที่นี่ก็เลยบอกแม่ค้าไปว่า เผ็ดตายบ่เอาเรื่องว่าซั่นเพิ่นก็เลยเฮ็ดให้แบบเผ็ดสุดขีดพอเผ็ดแล้วกินอิ่มแล้วเฮาก็อยากหาแนวแก้เผ็ดเดี๋ยวซ้ายงวกซ้ายงวกขวาปานหมาขี้เหื้อก็เลยเห็นร้านขายกาแฟร้านขายน้ำปั่น ซึ่งอยู่อาคารเดียวกันติดกันแต่ว่าอยู่ห้องแรกเฮาก็เดินมาหาแม่ค้าอยู่ร้านขายน้ำปั่นบ่อนนี้
ออกแล้ว
เอาเรียนมเจ็ดออกแล้ว
โดย ถ้าปีนี้เรียนมเจ็ด
โอ้ อ๋อคันเฮียนก็อยู่มเจ็ด
โดย
ออกตอนมใด
ออกตอนมห้า
อืม
มันบ่มีคนส่งเรียน
โอ้ก็เลยมาขายเครื่องนี่แหละว่าติ
โดย
อืมอ๋อเฮามาขายอยู่หน้าร้านอ้าย
แม่น
อืม โอ้เสียดายเนาะเอื้อยเป็นแต่คนเรียนเก่ง เอาสู้ไป
เฮาซื้อน้ำปั่นนำเพิ่นสองจอกใช้เวลาในการซื้อครึ่งชั่วโมงพันที่สงสัยว่าเพิ่นคือปั่นโดนแท้จริงๆแล้วเพิ่นก็ปั่นบ่โดนดอกข่อยค่าสอเพิ่นหลายโพดสอเพิ่นจนได้ความว่าเพิ่นเฮียน หนังสือแต่ว่าเพิ่นออกตอนมห้าคันเพิ่นเรียนตอนนี้เพิ่นก็สิอยู่มเจ็ดเพิ่นให้ข้อมูลกับไทเฮาว่าสาเหตุในการออกโรงเรียนย้อนว่าบ่มีคนส่งว่าซั่นบ่แม่นว่าสาเหตุเกิดจากเรียนไปปวดหัวเอาผัวดีกว่าบ่แม่นแนวนั้น สถานที่หน้าร้านที่เพิ่นขายน้ำปั่นแล้วก็ขายกาแฟก็คือร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์ของอ้ายเพิ่นอ้ายเพิ่นซ่อมมอเตอร์ไซค์อยู่นี่ซึ่งอ้ายเพิ่นก็ไปเรียนเป็นช่างจากช่างใหญ่ช่างใหญ่นั่นก็จบมาจากประเทศไทยแล้วเพิ่นก็ไปเรียนต่อจากช่างใหญ่อีกที่หนึ่งที่อยู่ในละแวกหมู่บ้านของเพิ่นนี่ แล้วก็ถามไปถามมาได้ความว่าเล่าคือเจ้าของตึกให้ร้านขายไก่ย่างนาป่งหรือปิ้งไก่นาป่งวันนี้เช่าสองเจ้าในการขายปิ้งไก่นาป่ง เจ้าที่ขายปิ้งไก่นาป่งอยู่สองเจ้าอยู่ติดกันกับเรานี่เช่าบ้านเราอยู่เช่าบ้านเราขายก็เลยถามเล่าไปอีกว่าพ่อแม่คือบ่ว่าขายปิ้งไก่นาป่งเพราะว่าปิ้งไก่นาป่งมันขึ้นชื่อมันเป็นอาหารพื้นเมืองพื้นบ้านพื้นถิ่นเป็นสูตรพิเศษประจำถิ่นซึ่งไผมาก็ต้องมาซื้อมากินถ้าเทียบกับประเทศไทยก็คือปิ้งไก่บ้านแคนปิ้งไก่วิเชียรบุรีหรือไก่ย่างเขาสวนกวางจังหวัดขอนแก่นเพิ่นก็เลยให้ข้อมูลกับทีมงานเฮาว่าพ่อแม่เพิ่นบ่ว่างพ่อแม่เพิ่นคาต้มเหล้าเหล้าขาวเมืองคงที่พ่อแม่เพิ่นต้มนั่นเป็นสูตร original นะครับเป็นเครื่องไม้เครื่องมือหรือเครื่องต้มเตาต้มยังเป็นแบบโบราณเป็นแบบ original ช่องทีวีหลายๆช่องก็ไปขอถ่ายทำแล้วไปขอสัมภาษณ์พ่อแม่เพิ่นในขณะที่ทำการต้มเหล้าพ่อแม่ของเพิ่นบ่ได้เน้นต้มเหล้าขายแต่ว่าเต้นต้มเหล้าสาธิตให้กับช่องทีวีต่างๆที่เขามาถ่ายทำเขามาสัมภาษณ์ในพื้นที่เหล้าขาวเมืองคงลำวงสาละวันต่อไปนี้จะขออนุญาตให้ข้อมูลเกี่ยวกับปิ้งไก่นาป่งนะครับปิ้งไก่นาป่งสำหรับร้านแรกร้านที่เขากินก็คือร้านตุ๊กตานี่บอกเลยเลยว่ารสชาติดีนะครับนุ่มฉ่ำนะครับสามารถเก็บไว้ได้หลายชั่วโมงแล้วก็เอามากินอีกก็ยังนุ่มยังฉ่ำคือเก่าก็ถือว่ารสชาตินี่ผ่านนะครับละลายในปากแต่บ่ละลายในมือนะครับสำหรับปิ้งไก่นาป่งอย่าลืมอย่าพลาดใครมีโอกาสเดินทางมาบ้านนาป่งอย่าลืมมากินปิ้งไก่นาป่งร้านตุ๊กตานาป่งร้านเพิ่นอยู่ร้านแรกฝั่งขวามือถ้าท่านเดินทางมาจากเมืองปากเซ่แขวงจำปาสักระยะทางจากเมืองปากเซ่แขวงจำปาสักถึงบ้านนาป่งระยะทางทั้งหมดเจ็ดสิบกิโลเมตรถนนหนทางนั้นโหดพอสมควรหลังฝนแนวนี้รถตู้ที่โรเตี้ยรับนักท่องเที่ยวไปกระยอดยอดคือหยอดขนมครกไปตลอดทางขอขอบคุณที่ท่านกด Subscribe กดไลค์กดแชร์สำหรับค่ำคืนนี้ขอให้ท่านนอนหลับฝันดีฝันเห็นผีตัวใหญ่ๆสบายดี